ครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านครับก็อยู่ผมที่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงครับ นี่ก็พามาดูหกล้อนะครับ เครื่อง เค โอ เจ็ด อี เข้ามาเร็วนะครับ จบที่สามแสนสี่นะครับ สามเมตรหกสิบบ้านเขาตัว ก็ดูสภาพนะครับ ต้นเอาหัวเกียงลงนะ ก็จะพามาดูข้างในนะครับ นะครับข้างใน ดูคอนโซลครับ ก็จบที่ สามแสนสี่หมื่น บาทนะครับสำหรับรถคันนี้ ก็น่าจะได้ไปต่อนะครับ แต่เป็นหลังคาสูงนะครับ จะพามาดู เกาะชุดตั้งนะครับ
ศูนย์สองศูนย์ ห้าเก้าเจ็ดศูนย์สองศูนย์ก็เลยกรุงเทพว่าเพิ่นก็เลยผู้คนขายก็เลยว่าหนูถือ
ก็ยังเขาไปที่ทางนี่ก็ไปหาของคนอื่น
ขายเดี๋ยวได้
ระบบไฟนะครับ ไฟซีนอนนะครับ นี่ครับ สีไม่น่าจะได้ทำนะครับ สีหัวเก๋ง มันจะเป็นสีขาวเลยนะครับ ดูครับดู นี่ครับภายในหัวเก๋งนะครับ ก็ คราวนี้นะครับก็ ต้องไปตกแต่งหัวเก๋งใหม่นะครับ ประมาณหมื่นห้านะครับ แล้วก็ นี่ครับ ภาพถือว่าโอเคนะครับ ทุกคนดูกระจกครับ ดูฝั่งนี้นะครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ ดูกระจกครับ นี่ครับ นี่ครับ เบาะคอนโซลภายในนี่ถือว่าสวยนะครับ ไฟหน้าเป็นซีนอนนะครับ รถคันนี้เพิ่งวิ่งได้น่าจะ ดูเท่าไหร่นะครับ ไม่แน่ใจนะครับหกแสนนะ ประมาณหกแสนเก้าหมื่นครับ ถ้าหัวกับเครื่องนี่มามาคนละที่นะครับ ก็ นี่ครับ ดูคันนี้นะครับ ก็ เอส เจ็ดร้อย นะครับ คันนี้แปดแสนนะครับ ยังไม่รวมทะเบียนราคาต่อรองกับเจได้เลยนะครับ เครื่องสามแปดศูนย์นะครับ ใครที่สนใจ เอส แปดร้อย ก็ ติดต่อผมเข้ามาได้นะครับ ที่ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงนะครับ สวยนะครับ อันนี้น่าจะเจ็ดแสนห้านะครับ ก็มาดูถังน้ำมันนะครับสองร้อยลิตรนะครับ แต่ราคาสามแสนสี่นี่ ให้ถังน้ำมันสองถังนะครับ นี่ครับ ของแถมนะครับ ทางนี้ประมาณ หมื่นแปดนะครับ ร้อยห้าสิบลิตรนะครับ เป็นถังเลดอย่างดีเลยนะครับ นี่ครับ ที่จะเอามาใส่เจ้าเมกาสีขาวนะครับ เรามาดูฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้ก็เป็นหัวลากนะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อผมมาได้นะครับ เดี๋ยวจะเป็น สื่อกลางให้นะครับ ระหว่างเจ้าของรถกับคนที่สนใจนะครับ ก็วิดีโอนี้ก็ ขอจบคลิป ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตาม ช่องแทนคุณรถดั้มงอแงด้วยนะครับ สวัสดีครับ